เมื่อวานมันจะมีคลิปของกล้องวงจรปิดอันนึงเป็นการชิงทรัพย์นะครับ เป็นการขโมยทองคำที่ห้างสรรพสินค้าที่เชียงใหม่ โดยคนร้ายนะครับได้ทองที่น้ำหนัก 10 บาทเนี่ยไปทั้งหมด 7 เส้นครับ โดยมีการอำพรางตัวนะเป็นไรเดอร์ยี่ห้อหนึ่ง เรื่องราวก็แลดูเหมือนปกติ แต่มันไม่ปกติ เพราะนี่คือความชั่วร้ายแบบซ้ำซ้อน โดยคนร้ายเนี่ยใช้รถยนต์ครับ แล้วเขาอะก็ไปเจอรถยนต์ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ แต่มันมีคราบเลือดอยู่ในนั้น ซึ่งคนเขาก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นขบวนการเดียวกันเนี่ยแล้วก็เกิดอาจจะทะเลาะกันเกิดขึ้น มันก็เลยมีเลือด แต่จริงไม่ใช่ มันคือการ คตกฆาตกรรมคุณนะ โดยคนร้ายออกอุบายครับ โดยการเรียกแกร็บมา แล้วก็จัดการชัตดาวน์เขาแล้วก็ขโมยรถออกมา ดูสิ ขโมยรถออกมาก่อเหตุอะ โดยคนร้ายเนี่ยก็ออกอุบายครับ นั่งข้างหลังนะ แล้วก็ใช้อาวุธปืนเนี่ยโซโล่ท้ายทอยนะ จนกระทั่งว่าที่ร้อยตรีสุเทพนะคนขับแกร็บเนี่ยเขาสิ้นไปชัตดาวน์ก่อนที่จะย้ายศพเนี่ยออกไป แล้วก็ไปทิ้งไว้ที่ป่า หลังจากนั้นเนี่ยก็รอห้างเปิด แล้วก็เข้าไปชิงทรัพย์จนก่อเหตุเกิดขึ้นสุดท้ายตำรวจก็รวบตัวได้นะ แล้วก็สงสารเขาว่าสงสารคนขับแกร็บอะเธอ